ข้าพเจ้านางสาวนฤมลพรรณกัลยาณีบุตร หัวหน้าระดับประถมศึกษา โรงเรียนวรีรัตน์วิทยา ขอกล่าวรายงาน นักเรียนที่จบการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีนักเรียนที่จบที่สำเร็จการศึกษา มีนักเรียนชาย สิบสอง คน นักเรียนหญิง สามสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน ดังมีรายนามดังต่อไปนี้เด็กหญิงกมลพร ตาตูนเด็กหญิงกันตินนท์ สัจจะปฐมศิลป์เด็กชายกันตินัน เตือนขุนทศเด็กหญิงกันกมล จันสอนเด็กหญิงชนชนก มีคำเด็กหญิงโชติกา แสงทอง เด็กหญิงฐิตาภา ภูลแสง เด็กหญิงณัชชา นิลสานนท์ เด็กชายณชนนท์ เกตเจริญ เด็กหญิงณัฐธิดา ด้วงเว เด็กหญิงธัญวรา โพธิรักษ์ เด็กหญิงดิษยา พวงคำ เด็กชายธนกร ธนเกียรติมงคล เด็กชายธนภัทร เกตไพบูลย์ เด็กหญิงธัญพัฒน์ สุทธิมน เด็กชายธนกร ธนเกียรติมงคล เด็กชายธนภัทร เกตไพบูลย์ เด็กหญิงธัญพัฒน์ สุทธิมน เด็กหญิงนงนภัส เรือนวิไล เด็กหญิงนภัสสร พวงศรี เด็กชายนราวุธ หงส์สำโรง เด็กหญิงนรินทร์ อมาตยกุล เด็กหญิงนันทวรรณ มั่นหมาย เด็กชายนาวา อินโสม เด็กหญิงเนติมา สายตา เด็กหญิงเบญญาภา แก้วตาทิพย์ เด็กชายปกป้องแสงไพโรจน์ เด็กหญิงปริยพัฒน์ สงวนดี เด็กหญิงปัณฑรี สุวรรณไธสง เด็กหญิงปณิสรา ลิ้มจักรภพ เด็กหญิงปิยฉัตร แซ่แต้ เด็กหญิงปิยนุช บุญทัน เด็กหญิงปุณยาพร สุราภา เด็กชายบุญยวี สุวรรณไธสง เด็กหญิงเปมิกา วัชระพงษ์ชัย เด็กหญิงพลอยกมลแจ่มแจ้ เด็กชายภัครพล พุทโธ เด็กหญิงรมิตา พิรักษา เด็กหญิงวรรณกร จุลประมูล เด็กหญิงวรรัญจรัญ สุรีชัย